แต่งร้านไหนครับเนี่ย
เนี่ยครับ
ไอ้บังทำร้านไหน
เอา มาสั่งมาแล้วก็ใส่เอง
สั่งทำเองใส่เองอ๋อคือพอทำได้อยู่แล้วนี่มาดูนะครับไอ้ลูกค้าแต่งเองนะ2020นะครับ มาดู มาตรฐานของ2020ฝาจะมี2ลายลาย2กับ F1 นะครับนี้ F1 จะดู F1 จะเป็นอย่างนี้ F1 ดูไม่ยากนะครับจะเป็นลายอย่างนี้ ใหญ่ๆ จะเป็น F1 นะฮะถ้าลายเล็กกว่านี้จะเป็นลาย2นะถ้าใครชอบแต่งรถนะครับมอนซ่าจะมี2ลาย F1 ลาย1ก็มีแต่ลาย1ไม่ได้ฮิตลาย2กับ F1 นะครับรถ D-Max นะครับมันจะเป็น6รูนะแต่คันนี้เขาใส่อะแดปเตอร์ครึ่งนิ้วอะแดปเตอร์นะครับแปลงเป็น5รูแล้วก็ล้อ8นิ้วครึ่ง8นิ้วครึ่ง4วงเลยนะครับ8นิ้วครึ่ง4วงแต่ยาง265 40นะครับ Ford DF1 นะครับนี่ Max SSR นะครับกำลังฮิตเลยนะอันนี้เยอะรีวิวเยอะมากนะครับอันนี้ไม่ทำที่ผมนะแต่เขากำลังจะมาเพิ่มเติมหลังก็แปลงเหมือนกัน นี่อะแดปเตอร์ นิ้วครึ่งนิ้วใส่8นิ้วครึ่งมันก็เลยนี่พอดีซุ้ม หน้า2ลัง5 265 40เหมือนกันนะครับ18นะครับ หน้ายางจะแคบมากอยากให้สังเกตหน้าหลังเท่ากัน4วง แค่คืบเดียว คืบเดียว หน้ายางจะเท่ากับ รถเดิมเลยครับ อันนี้คือข้อดีสำหรับคนที่ ปัญหาเมื่อก่อนนี้พอเปลี่ยนแม็กมาเฮ้ยขับแล้วหนักขึ้นแต่เนี้ย ขับขี่เหมือนเดิมเลยนะครับความนิ่มนวลเหมือนเดิมเลยนี่ ล้อไม่ล้นสเปคได้คันนี้ก็มีฝา มีเกจวัดบูท เกจ มอนเตอร์เกจนะครับนี่ สีฟิล์มเป็นสีฟ้าใสเป็นเซรามิกนะครับฟ้าใสนี่เป็นสีฟ้าใสนะครับเหมือนเดิมครับ2020จิตใจหลงเสน่ห์ท่อ TOD นะ TOD นะครับเพราะเสียงมันจะแตกต่างจาก หลายๆค่ายท่อนะครับมันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนถามว่าของผมดังดีไหมจริงๆก็ไม่ดีหรอกครับแต่แค่ว่าเสียงอาจจะถูกหู2020อาจจะพอดีกับ2020ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นสูตรของทางร้านอยู่แล้วนะครับ กำลังพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะสเปคท่อเกรดท่อก็จะมีหลายๆเกรดแต่สเปคท่อที่สั่งผลิตนะครับความหนาความบางก็สำคัญข้างในก็เรียบๆฮะป้ายแดงเลย นี่สเต็ปพื้นฐานครับ สเต็ปพื้นฐานเลยนะครับ แต่งเองอันนี้แต่งเองด้วยนะครับคร่าวๆก็อยู่ประมาณถ้าผมไม่รู้ราคาแม็กก่อนนะถ้าผมคร่าวๆแม็กก็ 20,000 กว่าบาทกับ 30,000 ฝากระโปรงเกือบ 20,000 เพราะฝากระโปรงรุ่นนี้แพงครับ 20,000 30,000 50,000 60,000 กว่า แต่ประมาณ 60,000 กว่าบาท ก็ถือว่า ก็ครึ่งแสนนะครึ่งแสนอยู่แล้วครับ แต่ถามว่าถ้าคนจะเก็บรถ วันนี้ให้ค่อยๆเก็บ ถ้าเป็นผมนะผมให้เลือกให้เก็บทรงก่อน เก็บทรงรถก่อนทรงรถคือนี่ นี่ทรงรถคือความเตี้ยความสูงรถก่อนแล้วก็เลือกแม็กที่ตัวเองอยากได้ก่อน ตอนนี้กำลังฮิตมากคือหน้าไม่กว้างมากนะครับ แล้วก็แปลง อะแดปเตอร์แปลงนิ้วครึ่งหรือไม่ก็แปลงดุมหน้ายิ่งถ้าแปลงดุมหน้าจะเทพเข้าไปอีกคือหนึ่ง แปลงดุมหน้าเนี่ยมันสามารถจะหายเข้าไปเลยนะแปลงดุมหน้าที่ร้านอยู่ 3,000 กว่าบาท 4,500 ครับนี่ขึ้นอยู่กับรุ่นนะ นี่ก็แปลงดุมเข้าไปใส่อะแดปเตอร์หลังครึ่งนิ้วเพื่อความแข็งแรงเป็นเหล็ก นะครับสำหรับคนที่ชอบหุบๆหน่อย